ทุกคนครับผมโดนก๊อปลายเส้น ผมโดนใครบางคนขโมย palette สีไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมควรจะทำยังไงดีกับสถานการณ์อย่างนี้ โพสต์แขวนแม่งเลยดีกว่า และนั่นก็คือตัวอย่างสถานการณ์ที่มักจะพบเห็นได้บ่อยในวงการวาดรูป มันจะมาเป็นช่วงๆ บางช่วงก็เยอะ บางช่วงก็น้อย ก็แล้วแต่ช่วงอายุแล้วก็ลำดับวุฒิภาวะอะไรพวกนั้น และเรื่องราวนี้มันมักจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ จากการปรุงแต่งหรือสุมไฟขึ้น ยกพวกตีกันอย่างกับโตเกียวรีเวนเจอร์ ทุกครั้งที่มีเรื่องกันก็จะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจน จากมิตรกลายเป็นศัตรูชั่วคราว เหมือนกำลังเล่น Team Fortress อยู่ แล้วมันยังจะมีแบ่งคลาสด้วยนะว่าใครจะเป็น rogue subclass นาตาชา คอยเอาข้อมูลออกมาปล่อยแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ จนเรื่องราวที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องกลับกลายเป็นวาระระดับชาติของวงการวาดรูป แล้วในวงการวาดรูปมันมีอะไรที่เห็นผ่านๆมาแล้วบ้างล่ะ เราลองเอามารวมกันคร่าวๆแล้วตอนนี้จะเริ่มแล้วนะ วาด fan art หวังได้กลับงอนแล้วนะประกาศแบ็คลิสต์สุ่มวาดตัวละครแต่โดนทวงงาน บิดเงินลูกค้าบิดเงินคนวาด งาน เอ ไอ หมั่นไส้เพราะอิจฉา เคลมงาน hard left ขโมย color palette ลากคนวาดตัวละครจิบีเพราะว่ามันเหมือนเด็ก add เพื่อนให้เขาตามงาน add นักวาดคนดังประดับบารมี ตีสนิทหวัง fan art เปลี่ยนสีผิวตัวละครและล่าแม่มด มันมีอีกมากมายจริงๆที่ผมไม่ได้พูดในตอนนี้ นอกจากที่ผมพูดเนี่ยพวกคุณสามารถเสนอออกมาได้เลยว่ามันเคยมีดราม่าอะไรอีกมั่งที่มันแปลกๆหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรื่องพวกนี้ทำให้นักวาดหลายคนต้องมานั่งเครียดกันว่ากูเข้าวงการนี้มาเพื่อวาดรูปหรือมีความสุขไม่ใช่เหรอวะไงต้องมาเห็นคนในกลุ่มอย่างกับว่าพวกเขาไม่ต้องการสันติกันเลยวะคนต้องการอยู่สงบสุขมันก็มีเว้ยนักวาดหลายคนแม่งโคตร nice เลยเป็นคนดีมากบางคนนิสัยน่ารักช่วยเหลือเกื้อกูลกันใน community นักวาดแบบเนี้ยดีมากเลยเว้ยมีอะไรก็ช่วยสนับสนุนกันช่วยเหลือแนะนำหวีดงานกันไปหวีดงานกันมาหลายคนก็สนิทกันไม่ยุ่งกับสังคมกลุ่มใหญ่ขนาดนั้นอยู่กันกลุ่มเล็กๆเล่นมาเก็บน่ารักน่ารักแต่พอพวกเราซูมออกไปยัง scope ที่ใหญ่กว่านั้นความดีงามของ community นักวาดหลายส่วนถูกดราม่ามากมายกั้นไว้เว้ยทำให้หลายคนมองว่าสังคมนักวาดแม่งดราม่าเยอะชิบหายเรื่องเล็กก็กลายเป็นดราม่าได้ซึ่งเรื่องพวกนี้พวกเราจะไม่สามารถปฏิเสธได้เลยเว้ยว่ามันไม่มีอยู่จริงแล้วส่วนใหญ่ที่ผมบอกราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของดราม่าแม่งเป็นเรื่องปัญญาอ่อนมากเลยเว้ยหรือเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่ออกมาตีกันสาธารณะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆที่มัน overreaction กันไปเองจนมาถึงเรื่องที่เริ่มจริงจังขึ้นมาหน่อยการล่าแม่มด แต่เรื่องราวที่ผมจะพูดและพูดถึงให้ทุกคนฟังมันไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นข่าวหรือดราม่าใหญ่โตกันไปมันคือเรื่องราวของผมเองที่แทบจะเป็นตัวหลักเลยในการล่าแม่มดในสมัยเมื่อแปดปีก่อนไอ้คำว่าล่าแม่มดสมัยก่อนเนี่ยมันคือการรวมกลุ่มกันไปจัดการคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นแม่มดเว้ยและนำจับไปเผาไปทรมานจนกว่าจะด้องขี้ซึ่งในปัจจุบันมันก็เหมือนกันแต่จะเป็นการใช้คำนี้ในกลุ่มที่เป็น community หรือเป็นการยกพวกรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อโจมตีใครสักคนหนึ่งที่ตนไม่ชอบหรือแตกต่างจากพวกหรือในอีกแง่หนึ่งคือการล่าคนที่เหมือนจะทำอะไรบางอย่างใน community ที่จะไม่โอเคเช่นถึงแม้ว่าคนนั้นอาจจะไม่ได้ใช้ เอ ไอ แค่วาดรูปสวยเฉยๆคนคนนั้นก็จะโดนระเบิดตุ้มตามจนเบรกไม่อยู่ไอการล่าแม่มดเนี่ยมันไม่ได้โดนแค่กลุ่มใหญ่ๆเว้ยแต่มันลามไปถึงบุคคลเลยบางคนอยู่เงียบๆไม่ได้ทำอะไรก็โดนแล้วเหมือนกันและผมต้องบอกทุกคนก่อนใช่ครับผมแย่จริงๆในสมัยก่อนที่จะมาทำ YouTube นะแต่พอผมโตขึ้นในตอนนี้ผมก็เปลี่ยนตัวเองแล้วดังนั้นอย่าเพิ่งโวยวายกันหรือดราม่าอะไรกันนะพี่ชายแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงย้อนไปเมื่อสมัยแปดปีก่อนตอนที่ผมทำเว็บตูนและเริ่มทำ YouTube ช่องเล็กๆที่ไม่ใช่ช่องปัจจุบันผมก็ยังเป็นเด็กที่มี passion มีความมุ่งมั่นมีความมั่นใจมีความอีโก้ที่อยากจะพิสูจน์บางอย่างซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ Undertale ดัง มากๆ และผมในตอนนั้นก็ทำเกี่ยวกับงานวาด Undertale อะไรของตัวเองแหละยอมรับว่ามันเบียวมาก แค่พูดถึงตอนนี้ผมก็อยากตายแล้วจริงๆ คือด้วยความที่ตอนนั้นมันฮิตมากเว้ยถึงขนาดที่ไม่ว่าไปที่ไหนอ่ะทุกคนก็จะมี โอ ซี เป็นแซนและโครงกระดูกและจะต้องมีธงชาติไทยไม่ก็อะไรเบียวๆซึ่งตอนนั้นตัวผมในวัยเด็กก็ได้เกิดความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ความคิดที่จะสร้างผลกระทบต่อครึ่งหนึ่งของคอมมูไปเลย ผมก็เริ่มคิดว่าเชี่ยทุกอย่างที่เราเห็นมันดูไม่โอเคเลยว่ะทำไมทุกคนถึงต้องวาดอย่างนี้วะ มันจะต้องมีใครสักคนทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป จากเด็กที่ไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร พร้อมกับความคิดที่อยากจะเปลี่ยนโลก นี่แหละคือสิ่งที่กลายเป็นตาบาปของผม ตัวผมในวัยเด็กได้ริเริ่มทำช่อง YouTube ขึ้นมา และเริ่มสร้างซีรีส์ที่ผมไม่มีวันลืมชื่อของมัน มันก็คือ How to ที่พูดถึงวิธีการออกแบบตัวละครยังไงให้ดูไม่เบียว ทั้งที่ตัวผมเองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงให้ทุกคนเปลี่ยน สิ่งที่ผมผิดพลาดที่สุดคือการเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง การเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของทุกๆอย่าง เหมือนกับว่าโลกมันต้องหมุนรอบตัว คลิปของผมในช่วงนั้นเป็นที่พูดถึงให้กับใครหลาย ๆ คนในคอมมู จากนั้นก็เริ่มมีบางคนเห็นด้วย บางคนก็รู้สึกว่าเป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน ทุกคนได้เริ่มเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน เริ่มรวมกลุ่มกันโดยมีความคิดและ mindset ที่ผิดพลาดของตัวผมในวัยเด็กกลายเป็นฝูงห่าซอมบี้ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนในคอมมู Undertale บางคนก็จะเข้าไป complain เกี่ยวกับความไม่สมเหตุสมผลของตัวละคร หรือความเบียวที่มันมากเกินไป ยิ่งเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้เริ่มแปรเปลี่ยนจากการแค่คำแนะนำกลายเป็นการล่า จากการล่ากลายเป็นการแขวน และด่าเพื่อความสะใจของผู้คน ตัวผมเองก็เป็นเช่นนั้น ผมทั้งหัวเราะผมตลกกับบทสนทนาที่ทุกคนพูดคุยกัน การไลฟ์สดรีวิวเรื่องราวของแต่ละคนที่ตั้งใจทำขึ้นมาด้วยความชอบของตัวเอง ผมสามารถบอกได้เลยว่าตอนนั้นผมแม่งโคตรตัวร้ายร้ายมากๆสำหรับคนที่อยู่ในยุคนั้น ทั้งความคิดทั้งความบิดเบี้ยว วุฒิภาวะที่โตไม่พอ และกลุ่มผู้ติดตามของผมช่วงนั้นที่ล่าคนที่แตกต่าง จนหลายคนแทบจะเลิกวาดรูปหรือฝังใจไปเลยก็มี ผมสามารถบอกได้เลยว่าในตอนนั้น ผมในวัยเด็กมองแค่ในส่วนของตัวเอง มองบรรทัดฐานที่ตั้งขึ้นมาเองกับกลุ่มที่เห็นชอบเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมมองข้ามไปคือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา รวมไปถึงมุมมองที่ผมมอง ผมไม่ได้มองในมุมพวกเขาเลย ผมหลงอยู่ในอำนาจพังๆนั้นนะจนกระทั่งผมได้โตขึ้น ผมได้ทำช่อง YouTube จริงๆจังๆ ผมได้เข้าใจถึงโลกและมุมมองของหลายๆคนมากขึ้น จากเด็กสู่ผู้ใหญ่จากความผิดพลาดที่สร้างกลายเป็นผมในปัจจุบัน ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมทำไปทั้งหมด ทุกอย่างมันมีผลตามมาเสมอเว้ย ในช่วงที่ผมทำ YouTube จริงจัง ผมเริ่มปรับตัว ผมเปลี่ยนแปลง เริ่มมีความคิดที่ว่าการที่จะมีคนนับถือติดตามตัวเราเนี่ย เราก็ต้องเป็นคนดีให้ได้ก่อน เราจึงเริ่มเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนปรับทุกอย่าง mindset รักสันติมากขึ้น และมีความเห็นอกเห็นใจมากๆ ผมรู้สึกผิดกับการกระทำในช่วงนั้น ในช่วงยุคล่าแม่มดมากๆ ถึงขั้นที่ว่าไม่ว่ายังไงมันก็จะเป็นตาบาปของผมเสมอเว้ย มันไม่มีทางหายไปเลย และผู้คนที่เคยอยู่ตรงนั้นที่เคยเจอเหตุการณ์นั้น ก็ยังมีภาพจำแย่ๆที่ว่าผมเป็นคนเลวร้ายขนาดไหน ผมเองก็เป็นคน มันไม่เคยมีใครหรอกที่จะไม่เคยมีความผิดพลาดสำหรับในวงการวาดรูปหลายๆคนก็จะอีชื่อผม บางคนก็ยังไม่ชอบผมจนถึงปัจจุบันนี้ แม้ว่ามันจะผ่านไป แปด ปีแล้วก็ตาม ขนาดผมยังรู้สึกผิดตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ผมก็ยังรู้สึกผิดเหมือนเดิมอ่ะ สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเกิดจากความปัญญาอ่อนของเด็กคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนโลก เป็นไงล่ะมึง อยากจะเปลี่ยนโลกแต่ลำบากกูในอนาคตเนี่ย ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมบอกเลยนะว่าผมจะเปลี่ยนเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แน่นอนเว้ย ผมจะหยุดตัวเองในตอนนั้นและสอนเด็กคนนั้นว่าโตได้แล้วไอ้ผีหยุดเบียวยัดแค่ ซึ่งเรื่องราวที่ผมเล่าไปผมอาจจะจำไม่หมด แต่หัวข้อหลักๆ หรือ Canon Event ส่วนใหญ่ผมก็เอามาเล่าหมดแล้ว แต่แค่อาจจะไม่ได้เจาะลึกมากขนาดนั้น คืออยากเล่ามุมมองของความรู้สึกมากกว่าว่ามันจะเป็นยังไง การล่าแม่มดมันไม่สนุกหรอกครับ การแขวนการประจานคนอื่นมันไม่สนุกเลยเว้ย คือถ้าคนนั้นผิดจะว่าจะด่าจะติอะไรมันไม่ผิดเลยเว้ย ผิดจริงก็ว่าไปเหอะ ถ้ามันผิดครั้งแรกก็ให้อภัยได้ ครั้งที่สองนี่ไม่ควร ครั้งที่สามนี่มึงพอเลย แค่ไม่ค่อยสนับสนุนให้แขวนแบบด่าเสียหายแบบว่าปรุงแต่งอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเว้ย แต่ในกรณีของผมคือคนที่เป็นเหยื่อ Afterverse Incident เนี่ย คือเขาไม่ผิดอะไรเลยเว้ย บางคนแทบจะเลิกวาดรูปเพราะเรื่องนี้ ในบางเรื่องมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากผมโดยตรงนะ บางทีมันเป็นลูกหลงจากฝูงห่าซอมบี้ล่าแม่มดที่คอยล่าให้แบบ passive income ผมก็เลยได้คนไม่ชอบขี้หน้าเยอะจนถึงปัจจุบันนี้ และใช่ การโดนล่าแม่มดมันไม่สนุกเหมือนกัน มันไม่มีอะไรดีเลยเว้ย การล่าหรือการแขวนกันเองในหมู่นักวาดเนี่ย และใครที่บอกว่านายเชนก็เคยทำทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะ bro ใช่เว้ยกูเคยทำแต่ bro อย่า repeat ความผิดพลาดของกูดิวะ จะ repeat สิ่งที่ไม่ดีทำไมอ่ะ คนที่เคยทำมาก่อนแล้วรู้ว่ามันไม่ดีก็บอกต่อว่ามันเหี้ย bro ไม่จำเป็นต้องทำตามเพื่อลองของก็ได้ปะเหมือนสูบบุหรี่อ่ะ คนดูดมาก่อนก็บอกว่ามันไม่ดีเลิกไม่ได้ อย่าดูดเลยเดี๋ยวเป็นมะเร็งปอด แต่ bro บอกพี่ดูดได้ทำไมผมจะดูดไม่ได้ ไอ้เหี้ยพี่ แบบนั้นมันไม่มี logic เลยเว้ย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า bro จะทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะสำหรับในตอนนี้ทุกครั้งที่เห็นดราม่านักวาด หรือการล่าแม่มดที่เป็นข่าวแบบช่วงก่อนๆผมรู้สึกตลอดเลยว่าแม่งแบบเชี่ยนี่เหมือนกูตอนเด็กๆเลยอ่ะผมว่าพวกเขาควรคุยกันแบบคนธรรมดาก่อนเว้ยคุยกันแบบปัญญาชนที่เขาคุยกันอย่าใช้อารมณ์เลยโยม พูดคุยกันก็คุยกันดีๆน่ารักน่ารัก friendly เป็นมิตรภาพฉันพี่น้องงี้ ผมว่าสังคมมันจะดีขึ้นเลยเว้ยถ้าพวกเราหันมาคุยกันดีๆ ด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์คุยกัน หรือตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างอะไรพวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นดราม่าแบ็คลิสต์ดราม่าก๊อปดราม่าดูนดราม่านี้ ส่วนใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นเพราะความเห็นส่วนตัว ความชอบส่วนตัว หรือการเอาตัวเองเป็นที่ตั้งจนเกิดเรื่องแย่ๆที่ลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ต้องบอกก่อนไม่ใช่ทุกคนในวงการวาดรูปจะไม่ดี แต่คนไม่ดีคนไม่น่ารักมันดันเสียงดังกว่าเยอะ คนดีๆบางคนเขาเลือกที่จะอยู่สงบสุขของตัวเองด้วยซ้ำเพราะเอาตามตรง พออยู่วงการวาดรูปไปเรื่อยๆนานๆเข้าจิตใจมันก็เริ่มท้อแล้วว่ะเห็นดราม่าเดือนเว้นเดือนแชร์กันเป็นเทน้ำเทท่าคืออยากอยู่สงบอะไม่ได้อยากมีปัญหากับใครพอออกความเห็นไม่ถูกใจฝ่ายไหนก็โดน civil war จนแทบจะลบโพสต์ไม่ทันกันเลยทีเดียวก็มีกลายเป็นสังคมนักวาดที่ต้องระวังระแวงกันตลอดเวลาเพราะไม่รู้ว่าคนไหนคนใหม่ๆที่เข้ามามันจะสร้างปัญหาไหมผมอยากจะบอกทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าเรื่องราวการล่าแม่มดอะหรือดราม่านักวาดต่างๆนานาไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นช้าลงก่อนอย่าเพิ่งใช้อารมณ์หรือความสะใจเข้าครอบงำเว้ยอย่าเพิ่งด่าใส่ไฟหรือวางระเบิดตุ้มตามกันใช้เหตุผลก่อนว่าเรื่องนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยๆตักเตือนกันดีๆแต่ก็นะผมก็เป็นได้แค่คนแนะนำอะทั้งเคยล่าแม่มดและทั้งเคยถูกล่ายังไงผมก็บังคับทุกคนให้เชื่อในสิ่งที่ผมพูดไม่ได้หรอกเว้ยเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คงเป็นเพราะความอัดอั้นในใจผมและอยากจะแบบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เห็นว่าพอทำตัวไม่ดีแล้วมันจะเป็นผลยังไงให้เห็นถึงข้อเสียหลังจากนั้นว่าที่ทำลงไปทุกอย่างมันแก้ไขไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้และไม่มีทางเปลี่ยนเรื่องนี้แย่จริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครเลยในตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นข้อเสียของมันแล้วหรือจะลองเอาไปแชร์กับหลายๆคนก็ได้ลองดู ส่วนเรื่องของผมที่เคยเกิดขึ้น มันยังคงมีผลที่ตามมาอยู่ มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วล่ะครับ ว่าผมสามารถพิสูจน์ตัวเองได้มากแค่ไหนว่าผมเปลี่ยนไปแล้ว เอาตามตรงเรื่องนี้ผมว่าผมจะเล่านานแล้ว แต่ผมอยากจะทำออกมาให้มันเข้าใจง่ายและเข้าถึงได้มากที่สุด และต้องระวังด้วยเรื่องเกี่ยวกับดราม่านักวาดอะไรพวกนั้นที่มันเกิดขึ้นนะนะ ผมไม่ได้อยากจะไปกระทบใครหรอก ผมก็พูดความจริงไม่ได้เสริมแต่ง ใครที่วาดรูปหรือเป็นนักวาดในกลุ่มใหญ่ ก็น่าจะเห็นกับตาว่ามันวุ่นวายมากขนาดไหน บางทีก็อาจจะเวอร์ไปหน่อย เอาเป็นว่าปีหนึ่งจะมีสัก สี่ถึงแปดดราม่า ซึ่งมันก็ระดับที่มีในข่าววงการให้เห็น ซึ่งผมก็เบื่อแล้วเหมือนกันบางทีเรื่องราวเนี่ยมันยาวมากๆ หรือมันหนักมากๆเพราะคนไม่ชอบกันเองนี่แหละ เรื่องมันเลยยืดมาก มันไม่มีใครยอมใครเลยเว้ย ไม่มีใครอยากจะเป็นคนแพ้ แต่หลายคนก็คงลืมคิดไปว่านี่มันไม่ใช่สงครามนี่หว่า จะตีกันไปทำไมวะ รักกันไว้เถิดปาระเบิดข้ามแดน ก็ฝากไว้ให้คิดละกัน make love ที่ไม่ใช่เรื่องกู not war ใครที่เคยมีประสบการณ์เรื่องราวดราม่าแบบนี้ หรือเคยล่าแม่มดมาก่อนก็สามารถเปิดใจเล่ากันได้ไม่ว่ากัน แต่เมื่อพูดเรื่องถึงบุคคลนะอย่าตีกันอย่าตีกัน เล่าแค่เรื่องราวดราม่าที่เจอพอ หรือความเห็นที่แบบมีเหตุมีผล ใครมาถึงขว้างระเบิดยิงปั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 งกูแบนนะบอกก่อน แล้วก็ฝากถึงคนที่ผมตอนเด็กเคยทำไม่ดีไว้ให้ ผมขอโทษจากใจจริง พวกเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ทุกคนมาช่วยกันให้ความรู้และกระจายสิ่งดีๆออกไปดีกว่าทำให้สังคมนักวาดมันน่าอยู่ขึ้น มันเริ่มจากตัวคุณเองเลยเว้ย พวกคุณเลยทุกคน ผมก็แค่คนตัวเล็กๆที่มีความเห็นแบบนี้ ที่เหลือมันก็คือหน้าที่ของคุณที่จะเอาสิ่งดีๆไปใช้ แต่อย่าเชื่อหรือทำตามผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ให้เผื่อใจไว้ก่อน และเอาจากผมแค่สิ่งดีๆไป สิ่งแย่ๆอย่าเอาไปทำตามขอร้อง ใครบอกว่านายเชนเป็นไอดอลในเรื่องแย่ๆ กูเอาผักยัดปากนะบอกก่อน เดี๋ยวตีเลย วันนี้ก็อาจจะมีแอนิเมชันน้อยหน่อย จะเน้นเนื้อหาตรงๆ หรืออะไรพวกนั้นให้ฟังแบบชิวๆกันไป และในหลายส่วนก็จะไม่ได้ animate เพื่อความรวดเร็วในการทำ ดูจากบทคลิปแล้วคลิปนี้น่าจะยาวมาก และถ้าผมต้องทำภาพขยับทุกฉากผมตายพอดี ในตอนนี้ก็คงได้เวลาจบคลิปแล้วล่ะ พูดเยอะมากจนตอนนี้ปวดกรามหมดละ ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ถามได้ไม่ว่ากัน เราก็เปิดกว้างเสมอเรื่องความคิด เราโตแล้ว ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนสำหรับโอกาสครั้งที่สองให้ผมได้ปรับตัว แล้วเจอกันใหม่ครับ ไม่ช้าก็เร็ว เนื่องจากระหว่างการทำคลิปนี้มันได้เกิดเรื่องราวแย่ๆกับคนที่ผมรู้จักคนหนึ่ง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ บี แอล และการ cyberbully และเรื่องราวมันบานปลายจนเกิดความสูญเสีย อย่าทำนิสัยส้นตีนแบบคนที่ cyberbully เลย บางอย่างมันต้องมีขอบเขต ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจใคร แล้วในช่วงที่เกิดเหตุก็ยังมีช่วงที่อีกฝั่งไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วอีกฝั่งยังจะซ้ำต่อซ้ำเรื่อยๆ แม้ว่าตรงนั้นมันจะไม่มีใครอยู่แล้วก็ตามอะแต่ถึงอีกฝ่ายมันจะทำแย่มากแค่ไหนเหี้ยมากแค่ไหน ในตอนนี้คนคนนั้นได้รับผลกระทบไปแล้วครับ มันได้รับผลกรรมตัวเองไปแล้ว แต่ถ้าพวกเราไปขู่ฆ่าหรือไล่เขาไปตาย พวกเราจะต่างกับคนคนนั้นเหรออย่าใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา มีสติคุมอารมณ์ อย่าทำเพราะสะใจ สารเตี้ยในบางครั้งมันไม่ได้ทำให้เรื่องดีขึ้นเลยเว้ย สุดท้ายกรรมมันตามทันเสมอเว้ย ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น รอดูอนาคตได้เลยทุกคน ถ้าเขาไม่เข็ดก็แล้วแต่มึงแล้วกัน โซเชียลจะตัดสินเอง มันจะโดนยำแย่กว่าครั้งแรกอีก เราขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็ขอบคุณที่มารู้จักกันนะครับสำหรับน้องคนนั้น ขอบคุณมากจริงๆครับ